สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้บิวตี้มาอัปเดตออกกำลังกายเป็นวันที่หกแล้วนะคะ วันที่ห้าเนี้ยไม่ได้อัดคลิป เพราะว่ามาวิ่งตอนกลางคืน <laughs> แล้วก็มันมืดนะคะ วันนี้วันที่หก วิ่งแบบชิวๆมากค่ะ แต่ว่าการเจ็บขาปวดกล้ามเนื้อยังไม่หายไป คงต้องอีกสักพักเลยอะค่ะ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ คือสวนกว้างมากสามารถพาเดินเล่นได้เอาจริง ทั้งเดือนนี้ค่ะ <laughs> มุมจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ถ้าพาไปเดินเล่นจริงๆ โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ แต่ว่าทุ่มหนึ่งเนี่ย พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน แล้วก็ยังมีคนอยู่ในสวนเต็มเลยนะคะ ตรงโน้นเห็นไหมตรงโน้น ตรงนั้นนะคะ คนเต็มเลยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น แล้วก็ด้านหลังด้วยเขามาจัดปาร์ตี้ จัดกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อะตอนหนึ่งทุ่มนะคะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่ายอมแพ้ก็ อยากจะแวะไปเล่นไปทักทายด้วยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้บิวตี้มารายงานตัว แล้วก็มาทักทายเพื่อนๆ พามาชมบรรยากาศ ยามพลบค่ำแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน อย่ายอมแพ้ You can do it <laughs> เป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ